น่ะมานอนหยังอยู่นี่ ฮะ ไปหำเนี่ยไปหำเนี่ย ไปหำไปหำไปหำ เอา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  ไปหำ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  ไปหำไปหำโอ้ย ไปหำไปหำ พุ่น รับตามุยมุย หืม หืม พุ่น พุ่น เป็นหยังล่ะให้เล่นหำให้ติ นอนนอนนอน นอน